ขอบสนาม Profile วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ROBIN VAN PERSIE กันครับ พี่แกครับเริ่มอาชีพกับสโมสรเฟเยนูร์ดในลีกฮอลแลนด์บ้านเกิดครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้มาชูถ้วยใบแรกของชีวิตคือยูฟ่าคัพในปี 2002 เล่นไปเล่นมาฟอร์มไปเตะตาเจเวนเกอร์ พี่แกก็ถูกซื้อตัวมาร่วมทีมในราคาโคตรถูกแค่ 2.75 ล้านปอนด์ในปี 2004 ได้แชมป์แรกคือ FA คัพในการค้าแข่งกับอาร์เซนอล เทพจนได้เป็นนักเตะอาร์เซนอลยอดเยี่ยมเมื่อปี 2008 ถึง 2009 ครับ จากนั้นแกก็ได้รางวัลรองเท้าทองคำจากพรีเมียร์ลีกปี 2011 ถึง 2012 ด้วยการซัดไปคนเดียว 30 ประตู ยังไม่พอครับพ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม PFA ไปด้วยในปีนั้น สรุปแล้วค้าแข่งกับอาร์เซนอลมาหลายปี พี่แกซัดไป 132 ประตูจากการลงเล่นให้ปืนใหญ่ไป 278 นัด แล้วแกก็เก็บกระเป๋าขึ้นรถสองแถวมาแมนยูด้วยค่าตัว 24 ล้านปอนด์ในปี 2012 โดยมาถึงก็โชว์เทพซัดไป 26 ประตูในลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกสมใจในปี 2012 ถึง 2013 และก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเซอร์แมสบี้ในปี 2013 เสริมบารมีไปอีก ในเรื่องของทีมชาติพี่แกก็ไม่น้อยหน้าครับ ติดทีมชาติตั้งแต่ปี 2005 เล่นฟุตบอลโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วกว่า 3 รอบตั้งแต่ปี 2006 2010 และ 2014 และนี่คือพ่อหนุ่มจอมยิงจากฮอลแลนด์ ROBIN VAN PERSIE ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับดีๆจาก seriouslyfootball.tv ขอบสนาม Profile ตอนหน้าจะเป็นใครโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้เพื่อติดตามนะครับ มีมาทุกวันแน่นอน
It all. With our fearless hearts, we could be the odds, and we could.